คุณผู้ชมคะอย่างที่เราว่ากันไปนะคะ เรื่องของความขาวเกี่ยวกับวิตามินซีค่ะ
ครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้เอาให้แบบไขความข้องใจให้ให้เกลี้ยงเลยนะพี่ตั้มนะคะตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับคุณหมอติ๊กค่ะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอค
ค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับคุณหมอติ๊กครับ
ต้องถามคุณหมอเลยอยากทราบมากว่านี่
สวัสดีค่ะ
มาด้วยความเร่งด่วนคำถามเยอะ
เป็นไงใจร้อนมากอยากรู้ ว่าผิวขาวด้วยวิตามินซีจริงไหมและอานุภาพของวิตามินซีเนี่ยเรียกว่าเด็ดสุดไหมคุณหมอ
อืม อืม
เอ่อเอาเราต้องรู้จักวิตามินซีก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะว่าวิตามินซีเนี่ยเอ่อโดยที่เรารู้จักทั่วๆไปเนี่ยเรารู้จักตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเพราะ
ครับ
ค่ะ
อะไรเวลาทีเนี่ยเอ่อถ้าเราไม่พูดถึงผลไม้นะ
ค่ะ
ครับ
เราเราไปหาหมอเนี่ยคุณหมอจะมีแจกให้
ให้ชายชอบกินมาก
เม็ดสีส้มๆอ่ะนะ
บ่อยๆเด็กๆ ฮะ
ลิ้นส้มไปหมดค่ะ
คะอ่านั่นแหละค่ะในวิตามินซีพวกนี้เนี่ยคือ ascorbic acid นะ คะ
ascorbic acid อ่าฮะค่ะ
อ่าพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบกินเข้าไปนะคะละลายในน้ำนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
นะเอ่อทีนี้เนี่ยเมื่อกี้กำลังพูดถึงอะไรนะอ่าวิตามินซีทำให้ขาวใช่ไหม
ขาวใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
อ่าที่จริงอ่าตัววิตามินซีเนี่ยเขาไม่ได้เรื่องของขาวอย่างเดียว
ครับ
อื
คุณสมบัติของเขาเนี่ยเอ่อมีเขาเรียกว่าครอบจักรวาลมากๆ
ม
อืม
อืม
ข้อดีของเขานะคะเพราะ
ทำหลายหน้าที่ครับ
ค่ะ
อะไรเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยไม่ได้ดีกับผิวอย่างเดียว
ครับ
อืม
ดีกับอย่างอื่นด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของเลือดนะ
ค่ะ
ครับ
คะเขาจะช่วยในการดูดซึมเหล็กได้ดีขึ้น
อ๋อ
อืม
ค่ะ
นะคะเขาจะช่วยทำให้เม็ดเลือดแข็งแรงขึ้น
อืม
นะคะทำให้ผนังของเส้นเลือดแข็งแรงขึ้น
อืม
งั้นเกิดการเปราะแตกของเส้นเลือดได้ยากขึ้น
อืม อืม
ครับ
นะคะเม็ดขาเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำงานได้ดีขึ้นปุ๊บการเป็นโรคต่างๆก็ยากขึ้น
อืม
อืม
นะคะนะทีนี้เนี่ยวิตามินซีเนี่ยมันจะดีกับผิวยังไง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ดีในเรื่องของเขาไปช่วยในเรื่องของการสร้างโปรตีนเกี่ยวกับคอลลาเจน
อืมสร้าง
อืม
อืม
โปรตีนเกี่ยวคอลลาเจน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีวิตามินซีที่พวกนี้เหมือนกินผลไม้ที่ดีๆกินตลอดเวลาพวกนี้ผิวก็จะค่อนข้างจะดีเพราะคอลลา
ครับ ครับ
อืม
เจนเขายังยังดีอยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะนะมันเนี่ยในเรื่องของวิตามินซีเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ดีๆของเขาเนี่ย
อ่า เยอะนะเนี่ยฟังแล้วแบบว่า
เยอะมาก
ครับ
จริงๆวิตามินซีก็ครบถ้วนเรื่องความสวยนะ
นะคะ จริงๆแล้วใช่
ครับ สุขภาพด้วย
นะคะสุขภาพด้วยทำให้บางคนเคยได้ยินไหมว่าเป็นหวัดให้กินส้ม
ค่ะ
ครับ
เยอะๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะวิตามินซีเนี่ยมันจะมีข้อดีในเรื่องของการช่วยทำทำให้ภูมิต้านทานร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องเม็ดเลือดนั่นแหละ
ครับ
นะคะทำให้เม็ดเลือดแข็งแรงขึ้นนั่นแหละค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเรากินวิตามินซีไว้ผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะๆเป็นประจำเราก็
ค่ะ อืม
ครับ
จะเป็นโรคยากแล้วเราก็สวยด้วย
อืม
อืม
นะคะ
อืม
ได้สองอย่างเลย
อืมใช่
แล้วเขามาทำปฏิกิริยาอะไรที่ทำให้ผิวของเราขาวขึ้นนะคะคุณหมอหลักการทำงานของเขา
คือถ้าโดสเขา ค่ะถ้าโดสเขาเพียงพอเนี่ยนะคะก็จะทำให้ยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะ
อืม
ครับ
การเกิดขบวนการสร้างเม็ดสีที่เข้มขึ้นเนี่ย
อ
อืม
เขาสามารถจะไปยับยั้งได้
ืมครับ
ไปช่วยได้
แต่นั่นหมายถึงว่าโดสเขาต้องเยอะพอนะคะ
อ่า
ครับ
ก็ต้องเยอะพอแค่ไหนคะคุณหมอ
ก็ประมาณพันมิลลิกรัม
พัน
พันถึง
ต่อวัน
มิลลิกรัม
สองพันมิลลิกรัมต่อวัน
เหรอคะ
โอ้
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ใช่แต่ว่าวิตามินซีเนี่ยเราเราไม่ต้องกลัว
พันถึงสองพันมิลลิกรัมต่อวัน
ครับ
ตรงที่ว่าร่างกายเราไม่ได้เก็บไว้
ครับ
คือร่างกายไปใช้ใช้ใช้เสร็จเหลือเขาขับออก
ครับ
อืม
นะคะ นี่คือข้อดี
แล้วหนึ่งพันถึงสองพันมิลลิกรัมจริงๆเนี่ยอาหารบ้านเราวิตามินซีเยอะเหมือนกันพวกผล
ทั่วไปเนาะ ครับ
ใช่แต่ว่าวิตามินซีเราต้องรู้ว่าเขาเองก็สลายง่ายเหมือนกัน
ไม้ค่ะ
อืม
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 ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ โดนความร้อน
ครับ
หรือว่าผ่านกระบวนการ อ่า ทำให้สุกเนี่ย มัน
อืม
ครับ
ก็สลายได้ง่ายแหละ
อืม
ค่ะคุณหมอค่ะอย่างที่คุณหมอว่าวิตามินซีสลายง่ายเนี่ยมดเลยอยากทราบว่า
นะคะ
ครับ
วิตามินซีในร่างกายเราเนี่ยเขาเพิ่มหรือเขาลดลงในแต่ละวันเนี่ยปัจจัยของเขาเกิดจากอะไรบ้างคะ
ครับ
ก็คือเวลาเราร่างกายเราเนี่ยปกติเราเรามีดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยเราต้องใช้ปัจ
ค่ะ
อ่า อาหารหลักทั้งห้าหมู่
อืม
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือวิตามินต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้ววิตามินซีก็จะเป็นหนึ่งในในในวิตามินที่จำเป็นที่ร่างกายต้องใช้
ครับ
อืม
นะคะ ร่างกายก็จะไปใช้ในอย่างที่บอกนะคะ ซ่อมแซมตัวตัวต่างๆเรียกว่าเลือด
เกี่ยวกับเลือดด้วยเกี่ยวกับผิว
อืม
เกี่ยวกับผนัง
ด้วย
ค่ะ
เลือด
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการสร้างโปรตีนคอลลาเจน
อืม
ครับ
ในผิวเรานะคะเขาเอาไปใช้
ครับ
ทีนี้เนี่ยเชื่อว่าคนปัจจุบันนี้กินอาหารเนี่ยกินไม่ค่อยเพียงพอ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าปริมาณไม่พอ
ครับ
แต่ว่าไม่ค่อยครบ
สารอาหารไม่พอ
สารอาหารไม่พอ
ใช่ บางทีอาจจะกินเยอะนะแต่ละ
หนักไปทางแบบ
กินเยอะ
มื้อ
คาร์โบไฮเดรต
อะไรประมาณนั้น
สารอาหารไม่พอครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการการการได้รับวิตามินต่างๆเนี่ย
อืม
จะน้อยลง
ครับ
นะคะ ก็จะทำให้ให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ คุณหมอครับ แล้ววิตามินซีเนี่ย
อ๋อ
ถ้าถือพูดถึงรับประทานอาหารทั่วไปนะครับ หรือผักผลไม้เนี่ย คุณหมอแนะนำให้รับประทานตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่ได้เยอะๆเลยสำหรับคน
อืม
เออใช่ใช่
ทำงาน
เอามดตอบสิ มีอะไรบ้าง
มดทานเก่ง
ส้ม
อ่าส้ม
มะนาว
ส้ม มะนาว
อืม
มีมะนาวมีป่ะคุณหมอ
มีมีนะคะ
นี่
สับปะรด
อาหารรสเปรี้ยวทั้งหลาย
ผลไม้เปรี้ยวๆทั้งหลายแหล่
อ่า
ใช่ อาหารรสเปรี้ยวทั้งหลายนะคะ
มะละกอได้ไหมครับ เยอะ
มาก็ก็ก็จะมีวิตามินเอเยอะ
หุยหนูรู้แล้ว
ๆ
กว่า
คุณหมอ
อ๋อเอเยอะกว่า
นะคะ
กรีดขึ้นมามะขามป้อม
อ่าใช่มะขามป้อมก็เยอะนะคะเพราะ
อืม
มันนอกชัด
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยเฉพาะผลไม้ในเมืองไทยเรา
ครับ
ๆเออ
นะคะ พวกนี้วิตามินซีค่อนข้างสูง
ค่ะ
ครับผม
นะคะ ทานไปเถอะค่ะราคาถูกด้วย
ครับ ครับ
นะคะอืม
อืม
เสริมสุขภาพเสริมความงามด้วย
โอ้จริง เออ
ใช่ค่ะ
ครับคุณมด
คุณหมอแล้วถามหน่อยค่ะว่าปัจจัยการดูดซึมวิตามินซีคือหนูเป็นคนทานผลไม้เยอะแต่ไม่แน่ใจว่าทานเข้าไปอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อืม
มันต้องมีตัวไปช่วยในการดูดซึมของเขาไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาดูดซึมได้เองอยู่แล้ว
อืม
จริงๆโดยทั่วไปเขาก็ดูดซึมได้เองเพราะเพราะวิตามินซีละลายในน้ำ
ค่ะ
นะคะ ไม่เหมือนวิตามินอื่นๆ พวกวิตามิน
ค่ะ
A วิตามิน E วิตามิน
อ๋อ
ครับ
D A D E K เคยได้ยิน
อ๋อ อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเด็กๆ
อเด็กค่ะ A D E K ท่องมาตั้งแต่เด็ก
อ่า อ่านะคะ พวกนี้เนี่ยมันละลายในไขมัน
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันควรจะกินพร้อมกับอาหารที่มีไขมัน
ค่ะ ไขมัน
แต่ในขณะที่วิตามินซีเนี่ยละลายในน้ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเรากินเราก็มีดื่มน้ำตามมากๆเขาก็ดูดซึมได้ดีขึ้น
อืมแค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องไปเอาง่ายนะจริงๆวิตามินซีเป็นตัวช่วยความสวยที่ง่ายมาก
ครับ อืม ครับ ครับ เคยได้ยินมาอย่างนี้ครับว่ามีมีวิตามินซีสดกับวิตามินซีสังเคราะห์
อืม
เคยได้ยินอย่างนี้ครับ
อืม
มันเป็นยังไงครับ ต่างกันยังไงตรงไหนครับคุณหมอ
เอ่อวิตามินซีสดเหรอคะเอ่อหมอเคยได้ยินมาสองแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือเป็นแบบผลไม้เลย เ
รับ
อืม
อามาบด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 พอกพอก
ประทานผลไม้เนี่ยปกติครับอ๋อครั่บ
เอ ออ่าเป็นแบบแบบทาใช่ไหมคะ
แบบครับ
อันนี้อันนี้หมายถึงแบบถ้าแบบทาเนี่ยหมอได้ยินมาสองแบบคือเป็นแบบผลไม้เลยเอามาบดเอามา
ครับ
อืม
พอก
ครับ
อืม
นะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีตั้งแต่โบราณโบราณของเรา
เป็นธรรมชาติ
ดั้งเดิมอืม
นะคะอีกวิธีนึงก็คือเป็นผงแล้วละลายน้
ครับ
อ๋อ
ำนะคะนะแล้วก็ต้องดูว่าวิตามินซีพวกนี้เนี่ยเอ่ออย่างอย่างตัวแรกไม่ต้องพูดถึง
อืม
แต่ตัวที่สองเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบอะไร
ครับ
อืม
นะคะแล้วจะทำให้เกิดประสิทธิภาพได้ไหม
ครับ
ค่ะ
อืม เป็นเม็ดเป็นผง
อืม ครับ
คราวนี้เราจะอยากทราบอย่างเงี้ยคุณหมอว่ากินกับทาเนี่ย
อืม
ชนิดไหนขาวเร็วกว่ากันคะ
อืม
เอ่อถ้าถ้าต้องดูก่อนว่าเอ่อแบบแบบทาเอาแบบทาก่อน
ค่ะ
แบบทาก่อนเมื่อกี้หมอพูดไปแล้วว่าต้องดูว่าวิตามินซีที่เราเอาไว้ทาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นรูปแบบใด
อืม
เพราะวิตามินซีในในในขบวนการทำเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยโดยทั่วไปจะมีสามรูป
ค่ะ
ครับ
รูปแรกคือ ascorbic acid ที่เราเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
รูปที่สองคือ ascorbyl palmitate
อืม
รูปที่สามคือ ascorbyl phosphate
อืม
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ตัว ascorbic acid เนี่ย
ค่ะ
ข้อเสียเขาคือเขาไม่เสถียร
อืมสลาย
อืม
เขาจะสลายง่ายนะคะ
ง่าย ครับ
อืม
บางทีโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย
ไปละ
มันออกซิไดซ์เสร็จปุ๊บจบ
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้ามาทาผิวทาอะไรมันจะมีการ
อืม
ทำให้เกิดออกซิเดชันบนผิวเป็นผลเสียกับผิวได้อีก
ครับ อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยไม่ค่อยเอา
ครับ
ascorbic acid มาทำเกี่ยวกับหน้าเท่าไหร่
ครับผม
ค่ะ
นะคะก็เลยมาใช้เป็น ascorbyl palmitate
ค่ะ
แต่ตัว ascorbyl palmitate เนี่ยเขาจะเอ่อออกฤทธิ์เสถียรกว่า
ครับ
อืม
แต่ว่าความแรงเขาน้อยกว่า
อืม น้อยกว่าตัวแรก
อืม
อ่าความแรงเขาน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าความแรงเขาไม่สามารถจะไปกระตุ้นให้เกิดการ
อะไรได้
คอลลาเจนอะไรได้เท่าไหร่นะคะ
ต้องใช้ปริมาณเยอะๆไหมครับ
เอ่อต้องใช้เยอะๆซึ่งการใช้เยอะๆก็ความระคายเคืองอาจจะเยอะขึ้น
อืม
อ้อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
อืม
ครับ
ก็เลยหันไปใช้ตัวเอ่อเป็น ascorbyl เอ่อ phosphate กัน
ฟอสเฟต
อืม
นะคะ
ครับ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเสถียรมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีความแรงเนี่ยแรงแก่แรงแรงมากขึ้น
อ่ะ
ครับ
นะคะก็นิยมใช้กันมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นี้เราก็ต้องดูว่าไอ้ตัวที่มาทาเนี่ยเป็นรูปแบบไหน
อืม เป็นตัวไหน
ครับ
เป็นรูปแบบไหน
อ๋อ
ครับ
นะคะถ้าเป็นรูปแบบตัวที่ค่อนข้างเสถียรตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์ได้ดีกว่า
ครับ
อืม
นะคะก็ก็ใช้เวลาเหมือนกันที่ทำให้ขาวขึ้น
ค่ะ
ดูข้อมูลตาม
นะคะ
อืม
ฉลากของผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมครับเขาจะบอกใช่ไหมครับว่าเป็นแบบไหน
อ๋อใช่ใช่เขาจะบอกได้ว่าของเขาเนี่ย
ครับ
อืม
คือตัวอะไร
อืม
ค่ะ
นะคะ
คราวนี้ถ้าเกิดเมื่อกี้อย่างที่เรียนถามว่าอ่าสรุปเราดูละว่าทาเป็นแบบไหนอะไรยังไง แล้วหนูกินคุณหมอบอกว่ากินสักวันละพัน
อืมพันสองพัน
ถึงพันสอง
ครับผม
กินเข้าไปทาด้วย อย่างไหนมันดีกว่ากันคะ คือจะกินอย่างเดียวหรือทามันถึงจะขาวมากกว่า
อ่า นะคะเมื่อกี้หมอได้พูดไปแล้วว่าวิตามินซีเนี่ยมันไม่ได้ดีกับผิวอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อืม
มันดีกับทั้งตัวเลย
โดย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรากินเข้าไปเนี่ยมันแน่นอนมันมันดีกับทำให้เราร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกอย่างมันมันดูโอเคขึ้น
รวมอืม อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะเอ่อคอลลาเจนเราดูแข็งแรงขึ้นนะคะอันนี้เราก็น่าจะจะเห็นอะไรได้บ้างแล้ว
อ่า
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยใจร้อนอยากเอาทาด้วยก็ได้
อืม
ผสมกัน
อ่าผสมกันใช่ไหมนะคะแต่ว่าการทาเนี่ย
ร่วมกัน เออ
อาจจะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่เร็ว
อืม
เท่ากับกินเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าเขาต้องผ่านผิวหนังเป็นชั้นๆไป
ค่ะ
ครับ
อ่า
ใช่ไหมนะคะให้เขาให้เวลาเขาในการออกฤทธิ์
ค่ะ
อืม
ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดสาวๆอยากเร่งความเร็วในการสร้างเม็ดสีผิวให้ขาวเร็วขึ้น
อืม ค่ะ
อ่า
ทานคู่กับกลูตาไทโอนได้ไหมครับ จะเร็วขึ้นไหมครับ ถ้าพูดถึงความเร็ว
ก็เขาออกฤทธิ์เป็นคนละคนละทางกันแต่จุดจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เม็ดสีอ่อนอ่อนลงทั้งคู่
อ๋อครับ
เขาเสริมกัน
ครับ
นะคะ
ไหมคะหมายความว่ากินกลูต้าร่วมกับวิตามินซีทำให้เขาสองคนรวมพลังกันแล้วทำงานดี
ครับ ทั้ง
ยิ่งขาวขึ้น
ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
คือก็อย่างที่บอกอะค่ะมันมันมันคนละ pathway กันแต่
ครับ
อืม
ว่ามันจะมันจะจุดจบที่เดียวกัน
ครับ
อืม
นะคะเหมือนเราก็ขับรถไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
บางคนก็ขับวิ่งตรงๆเลยบางคนขออ้อมไปสักหน่อย
ครับ
นะคะแต่ก็สุดท้ายก็ลงที่เชียงใหม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
อย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็ก็ได้ทั้งคู่
อืม ค่ะ
ครับ
จะใช้ทั้งสองอันทั้งคู่ได้
อืม
ถือว่าเสริมกัน เร็วหรือช้าอาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะอ๋ออันนี้น่าจะบอกว่า
ครับ
ดูแลได้นะคะคือร่างกายของเราเนี่ยถ้าเกิดรับประทานวิตามินซีมากไป
อืม
ส่งผลอะไรไหมคะคุณหมอ
อืม เอ่อวิตามินซีเนี่ยเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก
ครับ
ดูดซึมธาตุเหล็ก
ดูดซึมธาตุเหล็ก
อืมเพราะฉะนั้น
อืม
โอเค
เรากินเยอะๆ
ครับ
ก็ไปดูดเหล็กเยอะ
มันดูดเยอะ
อืม
อ่ะแล้วถ้าเกิดเรากินแต่วิตามินซีแล้วเราไม่กินเหล็กอะคะคุณหมอ
ทีนี้ ทีนี้อ้าวถ้าเหล็กถ้าเราถ้าถ้ากินแต่วิตามินซีไม่กินเหล็กใช่ไหมก็คือเราได้ธาตุเหล็กจากสารอาหารอยู่แล้ว
ต่าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็ก็ดึงเข้ามาเขาดึงเข้ามาเขาจะดูดธาตุเหล็กเยอะ
อืม
ๆ ครับ
นะคะทีนี้ขอถามว่าธาตุเหล็กเยอะเนี่ย
อืม
อืม
มันมีข้อเสียไหมมีข้อเสียเพราะเขา
ต่ออะไรบ้างครับ
อืม
ไปสะสมในร่างกายค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะไปโดยเฉพาะในตับ
อืม
นะคะ
อืม
ครับ
มันก็จะมีผลเสียตามมาอีกเหล็กเกิน
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ
เออ
เพราะตอนแรกผมเข้าใจว่ารับประทานวิตามินซีเยอะๆไปเนี่ย เดี๋ยวร่างกายจะขับส่วนเกินออกไป
ใช่
ดังนั้นการดูดซึมมันก็จะถูกคงที่ให้อยู่กับปริมาณวิตามินซี
แต่ก่อนถูกขับออกไปมันไปดูดเหล็ก
กลายเป็นว่าถ้าทานเยอะ มันดึง อืม
ใช่ไปดูดเหล็กให้
อ่
ครับ
ให้ทำให้ให้เหล็กในร่างกายเยอะขึ้นได้
า
ครับ
นะ
ค่ะ
ครับ
คะแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็โดนขับออกไป
ครับ
ค่ะ
อืมก็ไม่ได้มีอะไร
แต่ตัวเหล็กเนี่ยยังอยู่นะ
ครับ ครับ
ขับแต่วิตามินซีออกไป
เหล็กถูกดูดไปแล้วไง
ครับ
เออคุณหมอคะในทางการแพทย์เลยนะคะ
<laughs> ดูดเข้าร่างกาย
ครับ
เรานำวิตามินซีมาช่วยเหลือในด้านความงามอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
เอ่อปัจจุบันเนี่ยถ้าตามคลินิกต่างๆที่เราเคยเห็นที่เราได้เห็นกันเนี่ยจะมีบางคนทั้งฉีดฉีดทั้งตัวฉีดทั้งหน้า
ค่ะ น่าทำหมดค่ะ
บนบนผิวก็มี
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวความบริสุทธิ์ของยาที่เราเอาไปนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าเอ่อตัวยานั้นมันไม่บริสุทธิ์เพียงพอมันก็จะมีการแพ้กันอะไรเกิดขึ้นได้
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งก็มีผลน่ากลัวเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม คือหลักๆเวลาทางการแพทย์เวลาเขาฉีดวิตามินซีเข้าไปนี่คือเพื่อความขาวอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็จริงๆแล้วพวกนี้ก็จะมีฉีดเพื่อความขาวตามส่วนใหญ่จะเป็นคลินิกสวยงามอะค่ะ
ค่ะ อ
ครับ
นะคะ
ฉีดเพื่อรักืษาก็มี
ม
เออจริงๆแล้วถ้าถ้าคนไข้
รักษาโรคได้ไหมเออ
เห็นไหมครับ
ที่เป็นโรคขาดวิตามินซี
ครับ ครับ ครับ
โรคอะไร
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
ถูกต้องแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดก็คือเป็นยังไง
โอ้ยลุ้นมากเลยอะเกือบตอบไม่ถูก
แน่นครับครับ
<laughs> ก็คือเป็นโรคที่มีเลือดออกตามไรฟันอย่างนั้นนะ
ฮะครับ
ค่ะ
นะคะเหงือกเขาจะมีเลือดออกได้ง่ายพวกนี้เส้นเลือดเปาะแตกง่ายนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอ่อเราจะให้เขาไปกินมากกว่า
ครับ
เราจะไม่ให้เขาฉีด
อืม
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกการฉีดมันก็ไม่ได้หมายว่าปลอดภัย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะที่แค่กินเนี่ยคุณก็หายได้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วถ้า
นะคะ
ครับ
เป็นหวัดหนักๆ พวกไข้หวัดใหญ่เขาฉีดวิตามินซีกันไหมอะคุณหมอ
คือคือถามว่าหมอก็เคยได้ยินนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นไข้หวัดเป็นอะไรเนี้ยไปให้หมอฉีดวิตามินซีให้แต่อย่าลืมว่าเธอเป็นไข้หวัดเนี่ยคือติดเชื้อมาแล้ว
อืม
เป็นไปแล้ว
เป็นมาแล้วเราเราให้บอกว่าวิตามินซีป้องกันหวัดเนี่ยก็คือเรามีเขาไว้ให้ทำให้เม็ดเลือดขาวเขาแข็งแรง
ครับ ครับ
ในนี้ถ้าบอกว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยอ่อนแอไปแล้วเนี่ย
อืม
ครับ
จะมาฟื้นฟูเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้หายทันใจ
ครับ
อ่า
อาจจะทำอาจจะทำให้ความรุนแรงของโรคน้อยลง
ครับ
ค่ะ
อาจจะหายเร็วขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นยารักษา
อืม ครับ
อ่า
นะคะ
เพราะติดเชื้อไปแล้วไง
เออมันต้องต้องต้อง
อืม
มีส่วนป้องกันมากกว่า
ดูแลจริงๆวิตามินซีมีประโยชน์หลายอย่างแต่ต้องเลือก
ใช่
ใช่
ใช้ให้ถูกวิธีนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะคำถามและสิ่งที่น่าสนใจมีอีกเยอะแยะเลยในช่วงหน้านะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับครับ ครับ